สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาแกงไก่ใส่ผักค่ะพี่น้อง บ่เน้นไก่เด้อค่ะพี่น้อง เน้นผักค่ะ ไก่กะถ้วยเดียวหน่อยๆ นะคะพี่น้อง สับไว้นะคะ เป็นสะโพกค่ะ อันนี้ก็คือพริกสด ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะพี่น้อง ตำพอหยาบๆ ค่ะ ส่วนผักนะคะพี่น้อง ก็จะมีดอกแค มีมะเขือพวงค่ะ มีผักอีตู่หรือใบแมงลักค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักกาดหินค่ะพี่น้อง ผักกาดหินเนาะค่ะ ภาษาอีสาน ภาษาไทยเอิ้นอีหยังเยาก็บ่ฮู้ค่ะ แล้วก็ใบยอดมะระค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเฮามาลงมือคั่วบักพริกกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่บักพริกลงไปค่ะพี่น้องนะคะ แฟนคลับเก่าๆ หรือว่าเพื่อนๆ ที่เคยเบิ่งเยาบ่อยๆ นะคะ จะฮู้ว่าเวลาเยาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮานี่ค่ะ เยาจะมักคั่วบักพริกก่อนค่ะพี่น้อง คั่วพวกหอมกระเทียมนะคะ ตะไคร้ให้มันหอมก่อนค่ะ เวลาที่เฮาแกงแล้วเรียบร้อย เวลาเฮาซดน้ำแกงมันจะมีความหอมหอยนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นแกงไทยก็คือว่าคั่วพริกแกงก่อนนะคะพี่น้อง ให้มันหอมใส่กะทิ แต่ว่าอันนี้แกงอีสานบ้านเฮาค่ะ คั่วใส่น้ำเปล่านี่แหละค่ะ เพื่อที่จะให้มันสุกขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เอาไก่ใส่ลงไปเลยจ้า ไก่สับไว้แล้วเรียบร้อย อยู่นี่เด้อค่ะพี่น้อง สนักไก่เลยค่ะ สังเกตเบิ่งอาหารทุกเมนูของเยานี่ จะเน้นไก่ทั้งนั้นเลยค่ะ ใส่ตะไคร้สักนิดนึง ตะไคร้ที่เอาหัวมันไปตำแล้วค่ะพี่น้อง เหลือก็ใส่ลงไป ใส่ใบของนะคะ รวนไก่ให้สุกค่ะ นี่ค่ะ รวนไก่ให้สุกจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยเติมน้ำลงไปนะคะ ถ้าเติมไปตอนนี้เลยเนี่ย มันจะมีกลิ่นคาวนะคะ สำหรับเยาคิดนะคะพี่น้อง เวลาเฮาซดแล้วจะมีกลิ่นคาว ให้ไก่มันสะดุ้งไฟแน่ ให้บ่มีน้ำเลือดน้ำหยังแน่ค่ะพี่น้อง ค่อยเติมผัก เติมน้ำ เติมอย่างอื่นลงไปสิแซ่บค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำลงสักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แกงไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่สิสุกค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เป็นแกงเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นอ่อมนะคะ เพราะว่ายังบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะ เป็นแกงไก่นี่นะคะ ใส่ผักใส่หยังนะคะพี่น้อง ผักพื้นบ้านค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ ผักไทร ยอดผักไทร หรือว่ามะระขี้นกเฮานี่นะคะ ผักกาดหินค่ะ ผักอีตู่ค่ะ ดอกแคค่ะพี่น้อง ใส่มันหลายๆ ค่ะนะคะ แล้วก็บักเขือพวงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็จะออกมาสีสันหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นผักพื้นบ้านค่ะ ผักทุกอย่างที่เห็นในถาดนี่คือบ่ได้ซื้อได้หาเด้อค่ะพี่น้อง รวมทั้งมะเขือพวงค่ะ ป้าลาวปลูกไว้นะคะพี่น้อง ก็พอได้กินได้อยากค่ะ นี่ค่ะ เทิงดอกแค ผักอีตู่ ผักกาดหิน บักมะระ ใบมะระนี่ค่ะ คือปลูกไว้นะคะ เพราะว่าลำพังอยู่บ้านนี่ค่ะพี่น้อง อยู่นี่มันไกล ไกลเมืองค่ะ ไกลความเจริญ ไกลตลาดเนาะค่ะ เอาง่ายๆ ซะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ปลูกไว้ก็บ่ได้กินค่ะ เพราะว่าถ้าสิไปแต่ละเทื่อนี่ต้องปั่นจักรยานนี่แบบหน้าแหล่หน้าดำออกไปค่ะ จากนี้ไปตลาดแท้ๆ นี่ 5 กิโลค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแต่ออกไปแค่หน้าหมู่บ้านนี่ก็ 3 กิโลแล้วค่ะ แล้วไปตลาดอีกค่ะพี่น้อง รวมเบิดนะ ไปกลับ 10 กิโล อีหยังก็บ่อยากมันแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไกลปานนั้น เวลาไปจ่ายกับข้าวนะคะ เดือนหนึ่งจะไปจ่ายกับข้าวสองเทื่อ จะซื้อมาไว้เป็นตู้แช่ใหญ่ๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง หมู เห็ด เป็ด ไก่ แต่ว่าอยู่นี้จะเน้น <laughs> ไก่ค่ะ หมูนี่ก็ซื้ออยู่ แต่บ่ซื้อหลาย ซื้อก้อนหนึ่งแค่นั้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกคุณนายเพิ่นกินหมู เพิ่นว่ามันเหนียว เพิ่นก็สิกินแต่น้ำมันก็คายถิ่มนะคะ แต่ว่าไก่นี่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันบินได้เนี่ย มันบินขึ้นฮอดไสล่ะคะ ว่ากินทุกคาบข้าว เช้ากับวันแลงเมนูไก่ตลอดนะคะ เอาละค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ช้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ฟองพวกนี้ก็เป็นฟองน้ำมัน ฟองไก่ ฟองหยังนะคะพี่น้อง เอาออกสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แกงเฮาจะได้มีรสชาติหอมหวนชวนกินค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาแดกปลาร้าเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง อาหารอีสานเนาะค่ะ ใส่พอมีรสเด้อจ้ะ อย่าสิบ่ได้ใส่หลาย นี่ค่ะ ประมาณนี้ ก็หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ก็ใส่ชูรส นี่ค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ นี่จ้ะ หลังจากนั้นค่ะ ยายก็จะใส่ดอกแคลงไปค่ะ ดอกแคนี่บ่เอาเกสรออกเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สังเกตเบิ่ง เกสรมันนี่ยายจะบ่เอาออกเลย เพราะว่าดอกแคอยู่บ้านนี่มันสิหวาน หวานอีหลีค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ หวานๆ สิบ่ขมปานใดเนาะค่ะ ก็เลยเอาเบิดเลย นี่ค่ะ ใส่ลงไป พอดอกแคเริ่มยุบค่ะ ตามด้วยผักกาดหิน ภาษาไทยเอิ้นอิหยังเนาะพี่น้อง เรียกก็จำบ่ได้ แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นผักกาดหิน ใส่ลงไปค่ะ หอมหวนๆ พี่น้อง หอมพริกแกง หอมน้ำแกงที่เย้าโขลกแล้วก็เอามาผัดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผักค่ะ มักแบบเปื่อยมากเปื่อยหน่อย แล้วแต่เฮาเด้อค่ะ ปรับให้ถูกปากเจ้าของนะคะพี่น้อง เฮ็ดคือเย้าก็ได้ แต่ว่าปรับให้ถูกปากเจ้าของ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผักอีตู่ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็เขาเอิ้นหยัง ใบมะระขี้นก ใบผักไซนะคะพี่น้อง ใส่ลงไป นี่แหละความแซ่บของเฮาค่ะ พี่น้อง หอมหวนๆ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนึงค่ะ โอเคเลยค่ะ บ่เอาเข้มกว่านี้ค่ะพี่น้อง จะมีความเข้ม ความหอม หอมน้ำปลาร้า แล้วก็จะมีความนัวของชูรสค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง ก็จะมีความผักอีตู่เฮาใส่ลงไปนี่ก็จะมีกลิ่นหอมหวนๆ ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แกงไก่ใส่ผักรวมค่ะพี่น้องนะคะ มีอีหยังก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ก็จะได้ออกมาเป็นเมนูอาหารอีสานเรอรส รสแซ่บค่ะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเย้าไปตั้งหม่องแจ้งๆ ให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงไก่ใส่ผักรวมเนาะค่ะ ก็จะมีดอกแค มีผักกาดหิน มีผักอีตู่นะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีบักเขือพวง แล้วก็มีผักไซ ยอดมะระขี้นกนะคะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง สารพัดผักค่ะ จะออกมามีขมอำลำนิดๆ แซ่บค่ะ หอมผักอีตู่หวนๆ ค่ะพี่น้อง ม่วนกับข้าวเหนียวนะคะ ส่วนไก่นี่ก็เป็นไก่ตู้ไก่พันธุ์ธรรมดาเลยนะคะพี่น้อง ซื้อตามห้างร้านทั่วไปเนาะค่ะ เอามาแกงสับเป็นชิ้น ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ความแซ่บอยู่ที่พริกแกงเด้อค่ะพี่น้อง ที่เย้าเอาให้เบิ่งอะค่ะพี่น้อง คั่วก่อนค่ะ คั่วให้หอมก่อนค่ะ ค่อยใส่ไก่ใส่หยังลงไปเนาะค่ะ เมนูนี้เฮ็ดดูเฮ็ดบ่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าย่ามักกินค่ะ มักกินผักกินหยังนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมาตักมาซดในกันแซ่บๆ ค่ะ แกงไก่ใส่ผักรวมค่ะ